กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ วันนี้จะมาชวนคุณผู้ชมปรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสามารถปรับกลยุทธ์ได้เหมาะสมตรงตามสถานการณ์นะคะ ท่านสามารถคว้าโอกาสในวิกฤตที่เกิดขึ้นได้ละค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาดูเจ้าตัวไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ ว่าจะส่งผลกระทบต่อพอร์ตการลงทุนของท่านอย่างไรกันบ้าง และเราควรจะวางแผนรับมืออย่างไรนะคะ ไปพูดคุยกันกับคุณสอนชัยสุเนตาผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารฝ่าย SCB Chief Investment Office หรือว่า CIO นะคะ จากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสอนชัยค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับสวัสดีครับ
ค่ะ มาประเมินสถานการณ์กันซะหน่อยนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวโอมิครอนจะไม่ง่ายอย่างที่เราคิดแล้วนะคะ
ครับ
เราประเมินว่าจะมีผลอย่างไรต่อการลงทุนบ้างคะ
เอ่อคือต้องเรียนอย่างนี้ครับบอกว่าผลกระทบของโอมิครอนเนี่ยต่อการลงทุนเนี่ยไม่รุนแรงเหมือนกับโควิด wave หนึ่ง wave สองตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
สาเหตุหลักการหนึ่งก็คือว่าอาการการเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับแม้ว่าเราจะเห็นการแพร่ระบาดเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ สาเหตุอัตราการเสียชีวิตต่ำเพราะว่าหนึ่งก็คือว่า วัคซีนที่ทั่วโลกได้รับไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้รับสองเข็มนะครับแม้ว่าประสิทธิภาพของการป้องกันโอมิครอนเนี่ยจะลดลงก็ตามแต่ว่าเราจะเห็นว่าประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยก็มีการฉีดเข็มสามหรือเป็น booster นะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปนะครับอันที่สองก็คือมีเรื่องยารักษาที่สามารถรักษาโควิดได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอย่างแพ็กโลเวียของไฟเซอร์เองเนี่ยนะครับก็ประกาศมาแล้วว่าลดความเสี่ยงของการเข้าโรงพยาบาลหรือการเสียชีวิตได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการระบาดมันยังเพิ่มสูงนะครับแต่ว่าอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างต่ำแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้เองเนี่ยเอ่อ economic activity ต่างๆเนี่ยของธุรธุรกรรมทางเศรษฐกิจมันก็ยังเปิดได้นะครับมันก็จะมีแค่บางประเทศหรือบางกลุ่มเท่านั้นเองที่มีความเข้มงวดในเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศ ฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจไม่ถูกหยุดชะงักลงเนี่ยนะครับ บริษัทก็ยังมีความสามารถในการดำเนินธุรกิจความสามารถในการทำกำไรอยู่ก็เลยทำให้ผลกระทบต่อโอมิครอนในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างจะจำกัดเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้านะครับครับผม
ค่ะ อันนี้ถ้าหากว่าอยู่ในสถานการณ์ปกติใช่ไหมคะ และถ้าเป็นกรณีที่ดีที่สุดหรือว่าเลวร้ายที่สุดเราประเมินยังไงบ้างคะ
เอาเอางี้แล้วกันครับเป็นกรณี
ค่ะ
base case แล้วกันนะครับ
อ่า ค่ะ
base case เนี่ยต้องบอกว่าเรื่อง เรื่องเอ่อการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยมันยังมีอยู่ต่อไปแล้วยังยังเป็นระยะเวลานานนะครับโควิดเนี่ยยังอยู่กับเราแต่เอ่อเราต้องบอกว่ามนุษย์จะต้องเรียนเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เอ่อพูดง่ายๆก็ เอ่อเขามีนักวิชาการก็ประมาณการกันว่าจะระบาดไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแต่การระบาดนั้นมันจะค่อยๆลดความรุนแรงลงเรื่อยๆจนกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ ถ้าแบบนี้วัคซีนใหม่ๆออกมานะครับยารักษาโรคที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้อัตราการเสียชีวิตน้อยลงแน่นอนอันนี้เป็น base case นะครับ ฉะนั้นผลกระทบต่อตลาดหุ้นเนี่ยจะน้อยมากๆนะครับก็จะมีเพียงแต่บาง sector เท่านั้นเองใน base case เช่น sector ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือประเทศที่ยุ่งกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเยอะเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบเพราะว่าความเข้มงวดของการเดินทางมันอาจจะมามาเป็นระยะระยะเวลาช่วงจังหวะที่มีการแพร่ระบาดในระดับที่สูง มันก็จะมามาไปไปอย่างเงี้ยครับจนกว่าความรุนแรงมันจะเป็นโรคประจำถิ่นไปเลยนะครับก็เหมือนกับไข้หวัดใหญ่โรคระบาด
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่อต่อไปในอีกสองปีข้างหน้านะครับครับอันนั้นคือ
ค่ะ ถ้าค่ะ
base case ครับผม
อา ถ้าเราประเมินสถานการณ์แบบนี้แล้วเราจะแนะนำคุณผู้ชมนะคะ
อืม
ให้มีการปรับพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมกับช่วงเวลานี้ยังไงได้บ้างคะ
ครับก็ก็คงต้องไปเลือกลงหุ้นที่มีเขาเรียกกันว่าหุ้น quality growth นะครับ
ค่ะ
quality growth ก็คือหุ้นที่มีการเติบโตยังสูงอยู่ความสามารถในการทำกำไรดีนะครับแต่เป็นบริษัทที่มีสภาพคล่องสูงด้วยแล้วก็รายโครงสร้างรายได้ของบริษัทเนี่ยมีการกระจายมาจากหลายส่วนธุรกิจซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะตกอยู่ในกลุ่มนะครับ ที่เป็น thematic นะครับระยะยาวที่เช่นเรื่องของ healthcare แล้วก็ health technology นะครับก็ต้องบอกว่า healthcare และ health technology เนี่ย ยังต้องบอกว่า trade discount กว่าหุ้นอเมริกาโดยเฉลี่ยก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับในขณะที่ จังหวะที่เงินเฟ้อมีนะครับแล้วก็ growth ของของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นอย่างอย่างอย่างธรรมดาเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะได้รับอานิสงส์ที่ดีทั้งในด้าน growth แล้วก็ defensive พร้อมๆกันนะครับแล้วก็ เทรนด์ของเรื่อง healthcare เนี่ยในระยะยาวๆเนี่ยมันก็ยังเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างชัดเจนว่าประชากรทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็มีการ spending หรือการใช้จ่ายเงินในเรื่องนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ aging society ในอนาคตเนี่ยเมื่อเราสูงอายุมากขึ้นเนี่ยครับค่าใช้จ่ายหลักของเราก็จะเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลดูแลสุขภาพนะครับฉะนั้นเทรนด์ healthcare ยังดีอยู่ในระยะยาวๆแล้วก็เป็นกลุ่มที่แนะนำนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นธีมระยะยาวๆเช่นกันซึ่งจะสามารถผ่านในวิกฤตพวกนี้ได้ก็เช่นธีมของพลังงานทางเลือกพลังงาน renewable นะครับหรือเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องอาทิเช่น energy storage นะครับ อี วี car สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกที่ทุกประเทศพยายามห่วงใยสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็จะพูดถึงธีมเรื่องว่า decarbonization หรือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับออกมาฉะนั้นธุรกิจอย่างพลังงานทางเลือกพลังงานหมุนเวียนธุรกิจรถไฟฟ้าการเก็บพลังงานนะครับการลดภาวะโลกร้อนต่างๆเนี้ย หุ้นที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมพวกนี้จะได้รับอานิสงส์ที่ดีครับแล้วก็สามารถผ่านในช่วงจังหวะที่เรียกกันว่าโควิดมันอาจจะมาเป็นระลอกระลอกนะครับอีกสักพักใหญ่เลยนะครับแต่ความรุนแรงมันจะน้อยลงนะครับครับ
ค่ะ อา นะคะ เรื่องของเทคโนโลยีเราก็สามารถนำมาใช้เป็นธีมหนึ่งในการลงทุนด้วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างอย่างเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเราเรียกกันว่าธุรกิจที่เป็น
ค่ะ
digital innovation ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเราเปลี่ยนไปพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปนะครับตัวกลางอย่างธนาคารนะสถาบันการเงินก็ถูก disrupt ไปค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ธุรกิจอย่าง FinTech เองเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ มีผู้ใช้บริการเยอะมากขึ้นก็ถือว่าเป็น base ใหญ่อันนึงเหมือนกันเราก็จะเห็นว่าการขยายตัวของแพลตฟอร์มธุรกิจอย่างเทคโนโลยี company ใหญ่ๆของโลกเนี่ยก็หันเข้ามาหาธุรกิจทางด้าน finance เนี่ยเยอะมากขึ้นโดยใช้ digital platform เนี่ยนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะส่งผลทำให้
ค่ะ
growth ของหุ้นในกลุ่มนี้มันสูงกว่า growth rate ของหุ้นปกติโดยทั่วไปของตลาดนะครับมันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่น่าสนใจครับผม
ค่ะ อ่านะคะ สามารถจัดพอร์ตการลงทุนได้นะคะ ในช่วงเวลานี้วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ไปมุมมองนะคะ จากทางด้านของ SCB CIO นะคะ คุณสอนชัยก็ให้คำแนะนำเอาไว้นะคะ ช่วงเวลาที่การแพร่ระบาดของเจ้าตัวโอมิครอนยังอยู่นะคะ อันไหนที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยว เรื่องของความต้องการใช้พลังงานนั้นอาจจะมีความผันผวนนะคะ แต่ถ้าหากว่าสามารถเลือกลงทุนได้ก็มองไปในกลุ่ม Healthcare เทคโนโลยี แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ อี วี ค่ะ ที่กำลังมาแรงในช่วงเวลานี้แหละค่ะ สามารถติดตามนะคะ บทวิเคราะห์เพิ่มเติมกันได้นะคะ จากทางด้านของ SCB CIO กันด้วยค่ะ